เห็นความจริงตามความเป็นจริงเห็นไหม เราไม่รู้แต่วันหนึ่งเรามานั่งเดินจงกรมไปเดินจงกรมมาเดินไปเดินมาเดินไปมาแล้วก็เช้าเช้านะเช้าแล้วเราก็นั่ง มองดูใบคอมอะไรไหม มองมันดูดูไปมันก็พัดไปพัดมาพัดไปมาโอ้นี่เห็นไหมมันจะเห็นซึ่งความจริงมันคือใจมันน้อมไปไงนะ น้อมไปเห็นต้นไม้เนี่ยมันพัดไปพัดมาพัดไปพัดมาแล้วก็ร่วงลงไปเห็นไหม มันมีใบอ่อนใบแก่นะใบแห้งเห็นไหม แล้วก็ลมก็พัดไปพัดมาตามคลื่นกระแสของมัน มันเห็นง่ายๆนะบางทีเห็นธรรมะนะ เห็นความจริงที่มันปรากฏขึ้นจริงๆมันเห็นได้ง่ายๆนะขอเพียงแค่ว่าจิตใจที่มันแน่วแน่จิตใจที่มันเที่ยงตั้งอยู่รู้อยู่เฉพาะที่ของมันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าใจเองอะไรก็จะง่ายหมดจะน้อมไปหมดทั้งหมดเลยเห็นอะไรก็เป็นธรรมะทั้งหมดเลยนะ ในภาคปฏิบัตินะ เนี่ยสิ่งที่ เราพูดย้ำอยู่บ่อยๆก็คือตัว ความอดทนนะ ความอดทนและความภาคความเพียรความตั้งใจมั่นที่จะกระทำ มันต้องทุ่มสุดตัวจริงๆนะทุ่มสุดตัวจริงๆนะ อะไรก็ตามต้องทุ่มสุดตัวในภาคปฏิบัตินะ